พวกเราไปติดต่อราชการใช่ไหมครับ เราก็รู้ว่ามันยุ่งขนาดไหนนะครับ บางคนไม่รู้เรื่องราชการก็ต้องไปหาคนช่วยช่วยกรอกช่วยอะไรพวกนี้รัฐบาลเราเนี่ยมีกฎหมายเยอะเลยที่ทำให้คนเนี่ยยุ่งยากในการที่จะติดต่อราชการ วิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ เรายกงานพวกนี้ให้เอกชนทำหมดเลยครับ สมมุติว่าเราอยากติดต่อราชการ เราก็บอกว่าโอเค หน่วยงานกระทรวงต่างๆเนี่ยมารวมไว้ในออฟฟิศเดียวกัน ก็ใช้ระบบเดียว เสร็จแล้วใครอยากจะทำหน้าที่ให้บริการรัฐเปิด 7 วัน 24 ชั่วโมงเนี่ยเอกชนเอาไปทำหมดเลยครับ แล้วเอกชนทำไงครับ ถ้าเอกชนมีตังค์น้อยนะก็เปิดเป็นตู้เหมือนตู้ยามแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างใน ใครที่อยากติดต่อราชการขับมอเตอร์ไซค์ไปเสียบจอด เดินเข้าไปในตู้ คนก็จะบอกว่าต้องทำยังไงบ้างนะกรอกเอกสารนิดหน่อยแล้วก็ยื่นไปปั๊บคอมพิวเตอร์ก็ run ส่งเข้าหน่วยงานรัฐอนุมัติเรียบร้อยปุ๊บติดต่อกลับมา ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เสียค่าบริการอาจจะ 5 บาท แต่ว่าถ้าหากเรามีออฟฟิศใหญ่ๆนะครับมีที่จอดรถมีแอร์มีน้องช่วยกรอกเพราะว่าบางคนกรอกไม่เป็นใช่ไหมครับช่วยทำให้เร็วขึ้น อันนั้นเสียค่าบริการ101เราทำอย่างนี้สักหมื่นจุด ลงทุกหมู่บ้าน ราชการลดอำนาจให้เอกชน ติดต่อให้น้อยนะครับทีนี้เศรษฐกิจหมุนเวียน ทุกคนที่ทำงานก็จะคล่องตัวนะครับไม่ต้องเดินทางเข้าไปในอำเภอเมืองละขับรถมอเตอร์ไซค์ไปอีกประมาณ 5 โล เปิดเหมือนร้านสะดวกซื้อเลย เปิด 7 วัน 24 ชั่วโมง ใครจะทำใบขับขี่ใครจะทำบัตรประชาชน ใครทำอะไรเนี่ยใช้ระบบแบบนี้นะสะดวกรวดเร็ว รัฐบาลไม่ต้องยุ่งนะครับและเราก็สามารถลดโครงสร้างระบบราชการให้ไปทำงานด้านอื่นที่บริการประชาชนทำให้ดีขึ้นครับลดอำนาจรัฐดีกว่ากระจายอำนาจแน่นอนครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต1พระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียน